What can I help you with? Call me back when you figured out how that brain of yours
ร้าน
แม็กกูได้รถ
works.
เซาเทิร์น
แล้วแม็ก
เก้าพันเนี่ยนะ
เออแค่นั้นแหละ
ใช่
ซื้อมาละ
เดี๋ยวเอารถไปให้ขับแม็ก
Jesus
ร้านเซาเทิร์น
What the
พี่ครับ ให้ขับครับกูให้ขับ
ขับด้วย
เออกด X ค้างกด X ค้าง
นี่
แล้วกด control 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 รัวๆ
ให้
X ค้างแล้ว control รัวๆ
ค้างรัว เฮ้ย
shift shift
ชิปชิปรัวปะ
shift รัว shift รัว X ค้าง shift รัว
อ้าวกดชิปรัวไม่ได้
ไม่งั้น เอ ดี ก็ได้ X ค้าง เอ ดี
ค้างเอดิ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
เอาเฮ้ยไอ้แม็ก ประตูกู
ไฮดรอลิกงั้นเลย
ใช่
รถเอียงอ่ะ รถรถหนีรถหนีน้ำท่วม
ก็ กด X ที เออเดี๋ยว
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
ซื้อมาแต่งตามแม็กกี้
แต่งมากี่บาทเนี่ย
รถประมาณสามหมื่นแต่งไปกูเหลืออยู่เก้าแสน
จากสองล้าน
จากสองล้านหนึ่งเหลือเก้าแสน
โอ้ยตกสะพาน
ข้างหลังเครื่องเสียงเลยนะ
ล้านเลยอะ
ตอนเมื่อวานมีช็อตเด็กช็อตเด็ดด้วยตอนมึงออก
อะไรวะ
กูวิ่งไปแล้วกูกิ้งตกเขา
โอ้
แล้วดึงพื้นปุ๊บว่ากูยืนอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ตัวละครกูแม่งยืนเลย
มึงดูเครื่องเสียงก่อนดูเครื่องเสียงก่อน
อืม กูกูจะเอาคูคูทามิกูไปแต่ง
เปิดเพลง
ทาคุมิโว้ย
เหรอกูเรียกคูทามิอ่ะกูชอบ
แหม่งเอ้ย
อะไร
แล้วมาแต่งเบลลี่ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
จะเสียตังค์ อากาศเย็นไหม กูรู้ว่าคันนี้แอร์เสีย
แต่งลำโพงขนาดนี้มึงบอกแอร์เสีย
ทำดูเปิดประตูรับลม
ก็มึงกันเล่นซะประตูกูหลุดเลย
<laughs>
รถมันอยู่ดีๆมันก็ไปชนมัน
ไง
อ่ะกูจะขับไปดีละ
เงี
ดีไป
ยนไปแล้ว
ดีไปอ่ะ
ดีไป แม่งไอ้ขับตามกฎจราจรเลย
<laughs>
เลนเดียวไม่แซงสุดยอด
แล้ว ฮะ มึงได้เหรอ
ไอ้แม็กมันขับ
คนตามหลังมาเว้ย
ใครวะ
กูเป็นคนไอไอคันที่กูไปชนอ่ะ
โอ้
<laughs>
เงี้ย
อุ้ย แท็กซี่กูขายไปแล้วอะฟูโตะกูขายไปแล้วอะ
กูไม่ได้ชนนะ กูไปซื้อมาแต่ง
ซื้อคันนี้ใช่ไหม
คันไหน
คันเนี้ย
คันที่มึงคันที่กูขับมานะ
เออ
กูดูจากราคาค่าแต่งแล้วกูยังไม่ซื้อเดือ
รถละสามหมื่น
รอเงินเหลือแล้วค่อยซื้อ
รถละสามหมื่น
แต่งเท่าไหร่
จากสองล้านสองล้านหนึ่งเหลือเก้าแสนอะ
เมื่อกี้โปรเจกต์ไหนขับล่ะ
เป็นไงขับอ่ะพับเก็บไว้ก่อน
เออ
ซื้อมาแต่งเทระใบกัน
แล้วมึงยังไม่ทำไฮต่อละสัตว์
มึงดูแม็กดิ
ทำเดี๋ยวดิ แต่งรถก่อน เออไปกดให้เลยแกนะกูไปแต่งรถ
เอ้า
เอาฮอกูไป
เหมียว
เชิญกูเข้าซีโอด้วย
เสียงอะไรติดติดวะ
มึงจะชนกูทำไมนะ
โทษโทษโทษ หน้ารถแม่งมีรอยเลือดเลยนะ เฮ้ยแม็กคันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
มาดูนี่ ไอ้บูม
กูไม่เกี่ยวนะ
แค่นี้แค่นี้
ยืมตังค์หน่อยห้าร้อย
มึงหนีต้องใจ
เชิญซีโอมาด้วย
แป๊บนึงกูพิมพ์รถด้วย
เหมือนใต้รถคันนี้
Hello,
ไอ้บู ม
this is Morse Mutual Insurance.
ตั้งแต่เมื่อวาน
Okay.
เว้ย
ชนกูนะ
โดนระเบิดตัวเอง
<laughs>
เค็มเหมือนกัน
หนึ่งสอง เชิญมาละสองคน
โดนระเบิดตัวเองโคตรโง่อะ กูไม่รู้มันแปะติดตรงไหนเว้ย
ติดกำแพงไงกูเห็นอยู่
แพงเลยเหรอ
กำแพง เสียงกูลงด้วยเลยเว้ย แพ้
คันนี้เปล่าวะทำไมกูไม่คุ้นเลยวะ หรือคันนี้แหละ ตอนนี้กูไปแต่ง
ประตูยกล้อได้ ไม่ใช่คันนี้เอ้ยใช่ปะ
แล้วมีคันหนึ่งอ่ะ
คันที่กูขับเมื่อกี้ไง
ใช่ปะ
ถ้ามัน
คัน อ่ะ
มันขึ้นโลโก้รถ
พูดทีละคน
ของมึงปะล่ะ
มันขึ้นนะฟูโตะ
เออก็ใช่
กูไปเจอคันหนึ่งอ่ะคล้ายคล้ายๆอันเนี้ย
ไปด้วย
เก้าแสนอ่ะ
ฮะ
เออ
รถเลยวะ
รถคล้ายๆอันเนี้ยเดี๋ยวเปิด
เข้าไปหา ลุงก็ได้ <laughs> รัน
มันมีจริงๆมันมีวิธีเข้าโดยที่ไม่ต้องไอ้นี่ได้อยู่นะเว้ย นี่ไง
ต่อยลุงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่งไม่ได้
แต่งได้มึงก็ขับเข้ามาดิ
เฮ้ยอากี้สวัสดี
เดี๋ยว
ทำไมมึงไม่แต่งล่ะ ไอ้ซันนี่หว่า
อยู่ที่กู
ชิวนะ สนใจยกรถไหม ไอ้ท่านนี่รถมันขึ้นได้ปะ
ฮะ
ไอ้แท่นเหลืองเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้สัตว์รถคันนี้มันรถอะไรอะ รถบนหัวกูเนี่ย
ซากรถ
ซากรถละ
ใช่
มันคือรถอะไรอะ มีสี่ประตู หน้าคล้ายรถ เอ็น พี ซี
ก็น่าจะใช่แหละ
แล้วถังซ้อนกันกี่ใบเนี่ย แล้วก็กลิ้งไปพร้อมกัน ไม่หลุดออกจากกัน
รถขึ้นได้เว้ย แต่ skill กูไม่ถึงว่ะ
แม็กอยู่ไหน
อยู่ในโรง
กูก็อยู่ในโรง เฮ้ยมาแล้วว่ะ
สีฟ้าแสบดากกูอยู่ไหน
ได้แล้วเว้ย
อืม
ทำไมกูแต่งสีฟ้าแสบดากไม่ได้มันล็อก
กูปลดแล้วนะ
โอ้
อืม
รถมา
ช่างซ่อมรถครับ
มาซ่อมรถกูแล้วกัน รถร้องแล้วไหนบุ้ม
ทดลอง
ซ่อมรถ
มาแต่กูช่วยซ่อม เอาให้ค้อนหาย โอ้ยแฉลงซ่อมแล้วกัน
เติมน้ำมันให้ด้วย
ซ่อมจนควันขึ้นแล้วนะ
มาเติมน้ำมัน
เอาเฮ้ย กันชนหลังรุดเฉย
อะไร อืมมันชนกำแพงโอ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษ โทษโทษ
<laughs>
กูจะทุบรถโทษ
ไม่ได้ปิด friendly fire เหรอ พร้อมยังเติมน้ำมันแล้ว น่าจะให้แม็กออกมาก่อนนะ
กูเล่นอันนี้
จะทำอะไร
กูเล่นอันนี้ดีกว่าบู ดักด้วย
เหี้ย ได้ยินเสียงละ
อุ้ย
อะไร
ตันโทษ
ทำมึง ไม่จบนะกูระเบิดอะ
เอ้ยไม่ระเบิดล็อก รู้จักโกไรเดอร์ป่ะ
จะทำกูเหรอ
เอาเฮ้ย flare gun กระสุนหมด
กัน กูวาดรูปอยู่
เชดลายสวยว่ะ
มันไม่ใช่คันนี้ที่กูแต่งใน FiveM เว้ย
มันไม่มีเลย
แม็ก
มันมีคัน
ไฟไหม้
ยาย
ตันดูลายดิ
อะไรวะเนี่ย
อืม
ไปเถอะ
แป๊บนึง อุ้ย กูขอเคลียร์สวิตช์หน่อย
โทษ
ไอ้บูมรถกู
ว่ะ หลุด หลุดอะไรวะเนี่ย sticky key เดี๋ยวกูปิดไว้ไม่ใช่เหรอ
ต้องกดโนต้องกดโน นั้นกูก็เป็น มันปิดยังไงวะตีกี่ขี่วะ
Setting
ไอ้เหี้ยไฟถอยโคตรสว่างเลย
โห โห นู้ไฟฉาย รถตู้จับเด็ก
รูปเฉบดิ